อโมริมพูดไม่เต็มปากการ์นาโชอยู่หรือย้ายรูเบน อโมริมนะครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบ่งรับแบ่งสู้เรื่องอนาคตของอเลฮานโดร การ์นาโชนะครับว่าจะอยู่หรือว่าย้ายก่อนตลาดเดือนมกราคมจะปิดลงโดยแข้งทีมชาติอาร์เจนตินานะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่บุกเอาชนะฟูแล่มไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่ามกลางข่าวลือว่าได้รับความสนใจจากนาโปลีรวมไปถึงสื่อโยงเรื่องการสลับตัวกับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูของเชลซีนะครับการขายการ์นาโชถือว่าเป็นกำไรเต็มจำนวนนะครับภายใต้กฎของพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับผลกำไรและก็ความยั่งยืนซึ่งรายงานระบุว่าปีศาจแดงครับต้องการเงินค่าตัวอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์โดยโมริมพูดถึงการ์นาโชว่าไม่มีใครรู้อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เขากำลังทำได้ดีขึ้นในทุกๆส่วนของเกมวิธีการฟื้นฟูร่างกายความเข้าใจเกมเมื่อลงไปช่วยเกมรับผมพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับผมแต่ผมไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยนะครับกับเว็บไซต์ BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ